ฮอนกฮูกถอฐาน หกศูนย์สาม กรุงเทพมหานครนะครับป้ายฟ้าส่วนบุคคลจดมาถูกต้องตามกฎหมายคันนี้ปี สองพันสิบเจ็ด ครับผมนะรถตู้ทำเงินทะเบียนสวยๆสายมูเตลูต้องห้ามพลาดครับผมราคาเบาๆดอกเบี้ยถูกๆนะครับโปรขับฟรีครับสิบวันมีมาให้เหมือนกันพี่ๆท่านใดสนใจจับจองเป็นเจ้าของโทรมาหามุกก่อนได้เลยที่ ศูนย์ เก้า ศูนย์ สอง เก้า แปด เก้า แปด เก้า สาม ครับผมนะรีบจับจองเข้ามาเยอะนะครับผมโอเคเดี๋ยวไปรับชมรายละเอียดของตัวรถกันเลย โอเคครับผมสวัสดีพี่ๆทุกท่านด้วยนะครับกลับมาพบกับบูมอีกแล้วในช่องรถตู้ BoomBoom นะครับผมนะที่จะมารีวิวรถตู้ทำเงินนะครับผมนะสภาพสวยๆเนียนกริบแบบนี้เลยและคันนี้เป็นมือเดียวจากป้ายแดงเลยนะครับผมคันนี้ทะเบียนสวยๆหกศูนย์สามครับผมโฉมกันดั้มโฉมยอดนิยมอยู่คู่คนไทยมาอย่างยาวนานครับผมเบาะผ้าสี่แถวสเปคเดิมๆจากโรงงานเลยนะครับผมสามารถเอาไปแต่ง วี ไอ พี เพิ่มได้เลยนะครับผมคันนี้นะดอกเบี้ยถูกกว่าป้ายแดงอีกต่างหากแถมยังได้รับโปรขับฟรี เก้าสิบ วันด้วยนะครับผมนะสีสวยๆแบบนี้เลยเดี๋ยวผมพาไปรับชมรายละเอียดของตัวรถนะครับผมกับเจ้าตัว Toyota Commuter สามจุดศูนย์ ดี โฟร์ ดี โฉมกันดั้มนะครับผมคันนี้ปี สองพันสิบเจ็ด นะครับผมราคาเบาๆนะครับผมถือว่า ถูกสุดในท้องตลาดเลยก็ว่าได้นะครับผมถ้าลองเทียบกันดูกับคุณภาพคันนี้นะครับโอเคเดี๋ยวพาไปรับชมรายละเอียดของตัวรถกันก่อนเลยดีกว่ารับชมคลิปกันให้จบนะครับพี่ๆแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับบูมด้วยนะครับผมนะเป็นกำลังใจให้กันคอมเมนต์พูดคุยกันได้เลยนะครับ มือสั่นก็ต้องขออภัยนะครับผมพอดีว่าขาตั้งกล้องเจ๊งไปแล้ว <laughs> โอเคนะครับผมโอเคเดี๋ยวพาไปรับชมรายละเอียดของตัวรถนะไหนๆก็มาสาขาสองและรีวิวกันแบบครบถ้วนกันไปเลยนะครับผม ตัวโคมไฟหน้าครับจะได้เป็นไฟ multi-reflector นะโคมไฟสายแจ๋วแบบนี้ไฟเลี้ยวอยู่ด้วยกันในโคมเดียวกันเลยนะครับผมใช้งานได้ตามปกติระบบไฟไม่ต้องเดินใหม่นะครับผม ระบบไฟเดิมๆจากโรงงานสเปคเดิมๆทั้งคันครับผมคันนี้ นะตัวกระจังหน้าก็จะได้เป็นโครเมียมสองชั้นเส้นใหญ่เช่นเดียวกันนะครับผมเงาเงาแบบนี้เลย ไม่มีสนิมเกาะแม้แต่นิดเดียวนะครับผมจอดตากแดดตากลมตากฝนได้เลยเหมือนกันนะครับผม โคมไฟใสแจ๋วสวยๆครับไม่มีตำหนิรอยขีดข่วนตัวไฟตัดหมอกมีมาให้ครบครบแล้วเรียบร้อยนะครับผมสเปคเดิมต้องแบบนี้นะครับผมและเป็นรถเกรด A ครับคุณภาพมาด้วย นะครับผม ช่องระบายอากาศก็มีมาให้เหมือนกันนะ ไม่มีแตกหักแน่นอนรถไม่โดนไม่ช้ำครับผม ทะเบียนสวยๆเลยคันนี้ฮอนกฮูกถอฐานหกศูนย์สามกรุงเทพมหานครนะครับผมจดป้ายฝาถูกต้องตามกฎหมายมาแล้วเรียบร้อยเลขจำง่ายๆครับผมนะได้ทะเบียนนี้ไปใช้งานกันเลยนะพี่ๆนี่ครับสวยๆเลย สายมูต้องห้ามพลาดครับผมรวมกันได้เก้าแบบนี้นะหกศูนย์สามรถตู้ทำเงินแน่นอนนะครับผมโอเคมาต่อกันที่ในส่วนของช่วงล้อนะครับ คันนี้ได้เป็นล้อกระทะนะครับผมล้อกระทะขอบสิบห้ารัดด้วยยาง Firestone รหัส สองศูนย์ห้าทับเจ็ดสิบ อาร์ สิบห้า เลยยางปีสิบเก้านะครับผมดอกยางยังล้นๆอยู่เลยนะใช้งานได้อีกยาวๆครับผมตัวซุ้มล้อ สะอาดนะครับผมเบ้าโช้คมีรอย mark จากโรงงานอยู่ด้วยนะครับผมเดิมแท้แน่นอนนะช่วงล่างไม่มีการปรับแต่งแน่นอนทางบริษัทเพชรยนต์คัดเกรดคัดคุณภาพมาให้แล้วรับประกันนะครับผม เรื่องคุณภาพนี่ยืนหนึ่งแน่นอนนะนี่ปั๊มจากโรงงานก็มีรอยมาให้นะครับผมดูกลมโครงลูกเดิมแบบนี้ ตัวโครงสร้างไม่มีผิดเพี้ยนบิดเบี้ยวครับผม กระจกมองข้างเดิมแท้ครับผมสีดำเป็นปรับไฟฟ้านะแบบนี้เลยนะครับผมสีดำด้านเท่านั้นกระจกมองข้างเดิมๆของโฉมกันดั้มนะครับผม ตัวกระจกนี่ครับมีโลโก้ชัดเจนโตโยต้าแบบนี้เลยนะครับผมทุกบานนะของแท้ต้องมีโลโก้ทุกบาน มาดูแผงประตูกันบ้างครับผมนะ นี่ครับสะอาดสะอาดแบบนี้สีดำคุมโทนด้วยสีดำนะ แบบว่าสเปคแบบ original โอ จี เลยเม็ดอาร์คเห็นชัดเจนแบบนี้หัวน็อตไม่มีขยับครับผมไม่มีรอยโดนประแจมาเลยนะ นี่ครับตามซีลยางตามขอบต่างๆไม่มีโดนนะครับผมนี่ครับเม็ดอาร์คเห็นชัดเจนนะครับผมแกะออกมามีฝุ่นอย่างนี้แสดงว่าเดิมแท้แน่นอนนะไม่มีการกลับสีรอยโป๊สีไม่มีเลยนะครับผม สียางแน่นๆเหนียวๆแบบนี้นะครับผมเห็นเม็ดอาร์คชัดเจน เรียงตัวเรียงช่องไฟสวยๆครับผมนะซีลยางแน่นๆเหนียวๆ ภายในครับผมได้เป็นเบาะผ้าแบบนี้เลยลายหมาคอนนะครับผมอย่างที่เห็นกันบ่อยๆต้องลายนี้เท่านั้นนะครับไม่มีรอยบุบรอยยุบรอยขาดแน่นอนนะครับผม เดิมๆ โอ จี จากโรงงานต้องแบบนี้เลยนะครับผม โอเคมาดูสำเนาสำเนารถมีมาให้ครับผมนะใบ service maintenance มีมาให้ตัวลอกลายมีมาครับผมลาดตัวถังตรงกับสำเนาเล่มแน่นอนนะเดิมๆต้องไม่มีวิทยุแบบนี้นะครับผมออกจากโรงงานวิทยุไม่มีให้แน่นอนนะแบบนี้เลย แบบ original จริงๆคันนี้นะแอร์ manual เกียร์ manual ใบ service มีพวงมาลัยเดิมนะครับผมสี่ก้านเดิมๆแท้ๆจากโตโยต้าเลยไปดูใบสคบกันฝั่งนู้นดีกว่านะครับผม นี่ครับวิสัยทัศน์ วิสัยทัศน์มองเห็นชัดเจนเออใช่ นี่ครับอย่างที่ผมบอก โลโก้โตโยต้าชัดเจนมีอยู่ในกระจกทุกบาน นะครับผม นี่ครับม่านกันแดดยังมีพลาสติกหุ้มอยู่เลยนะ แบบนี้เลยสภาพใหม่กริบ นี่ครับใบสคบมีมาถูกต้องตามกฎหมายราคาไม่แรงนะครับคันนี้เทียบกับตัวปี สองพันสิบเจ็ด คันอื่นก็คันนี้ก็ลดลงไปหลายหมื่นอยู่เหมือนกันนะเจ็ดหกเก้าใบสคบถูกต้องตามกฎหมายรถมือเดียวจากป้ายแดงนะครับผมเลขไมล์แสนต้นๆ หายากแล้วแน่นอนนะครับผม commuter ปีสิบเจ็ดเลขไมล์แสนต้นๆนะ คันนี้รู้สึกเลขไมล์จะ ผมไม่ได้กุญแจมาต้องขออภัยพี่ๆด้วยครับผมนะแต่เลขไมล์แสนต้นๆไมล์แท้ไมล์เดิมไม่มีกลับไมล์กอไมล์อย่างแน่นอนนะครับผมรับประกันเลยดูความเดิมครับผมสวยงามทุกจุดน้ำท่วมมีไหมดูที่บริเวณ นี่ครับ เป็นเบรกเป็นคันเร่งนะครับผมแล้วก็ตัวคลัตช์นะไม่มีร่องรอยสนิมขึ้นเลย นะ แบบนี้แสดงว่าไม่มีโดนน้ำท่วมมาแน่นอนนะครับ หัวน็อตยังมีรอยแต้มมาร์กจากโรงงานมาอยู่เลยนะแบบนี้ จะได้เป็นเครื่องมือรับประกันนะครับผมว่าพี่ๆจะได้รถเดิมจากโรงงานไปใช้ครับผมตัวโครงสร้างเดิมๆเพชรยนต์รับประกันคุณภาพครับผมมีการันตีให้สามสิบวันเลยนะ แบบนี้ครับผม โอเคมาดูเม็ดอาร์คด้านนอกกันบ้างดีกว่านะครับผม นี่ครับเรียงช่องไฟสวยๆเห็นชัดเจนไม่มีตำหนินะครับผมรอยตรงรอยต่อแบบนี้เลย นะ เม็ดอาร์คด้านนอกยังเห็นชัดขนาดนี้ครับผมแสดงว่าสีบางๆเดิมๆไม่มีการกลับสีมาอย่างแน่นอนนะครับผมรอยต่อสวยงามเหลี่ยมสันสัดส่วนโค้งเว้าไม่มีตำหนิครับผมอย่างที่ผมบอกแน่นอน นะเรียนเชิญพี่ๆมารับชมรถกันได้ด้วยตนเองเลยนะครับผมที่บริษัทเพชรยนต์เสรีไทยสิบแปดแยกหนึ่งนะครับผมนะ มาดูรถคุณภาพคัดเกรดคัดสภาพมาให้พี่ๆครับผมเป็นรถเกรด A นะไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำน้ำท่วมตัดต่อตัดแตกมาอย่างแน่นอน นะครับผมสภาพสวยเนี่ยกริบเลยแบบนี้นะครับผมมาไม่ถูกโทรสอบถามเส้นทางกับบูมได้ศูนย์ เก้า ศูนย์ สอง เก้า แปด เก้า แปด เก้า สามครับผมนะนี่ครับตัวโครงสร้างเดิมๆเลย นะครับผมเดิมแท้จากโรงงาน ทุกชิ้นส่วนเลยก็ว่าได้ครับผมสวยกริบนะในกล้องอาจจะไม่เห็นเยอะเท่าไหร่แต่ว่าตัวจริงนี่คือสวยงามมากนะครับผมรถตู้ทำเงินจริงๆหกศูนย์สามทะเบียนสายมูนะครับผมลงกันได้เก้าแบบนี้ หาเงินเข้าบ้านอย่างแน่นอนนะครับผม นี่ครับไฟท้ายโคมไฟใสแจ๋ว ไม่มีรอยขีดข่วนไฟเบรกไฟเลี้ยวไฟถอยเรียงตัวมาสวยๆไล่ฟงไล่ฝ้ามีมาให้ครบๆครับผมนะ ไฟเบรกรุ่นสามก็มีกระจกระยะก็มีนะครับผม แบบเขาเรียกว่าอะไรนะอย่างที่ผมบอก โอ จี ครับผม เดิมแท้จากโรงงานนะครับผมแบบ original เลยนะครับผมโลโก้โตโยต้าไม่มีรอยแกะเลยแม้แต่นิดเดียวนะ แบบนี้รถสภาพเดิมกริบเนียนสวยนะครับผม มาดูภายในห้องผู้โดยสารกันบ้างดีกว่าสักเล็กน้อยนะครับผมประตูบานสไลด์ ปึ๊บ นี่ครับ ภายในห้องผู้โดยสารนะ จะได้เป็น เบาะผ้าสี่แถวกันเลยนะครับผมเน้นเอาไปรับส่งผู้โดยสารรับส่งนักเรียนนะแบบนี้ ครับผมนั่งสบายๆเบาะไม่มีรอยบุบรอยยุบรอยขาด นะครับผมเบาะใหม่ๆเอี่ยมๆสเปคเดิมต้องเบาะนี้เลยนะครับผมลายตารางหมากฮอตลายเล็กนะครับผม ตัวเพดานนะครับไม่ต้องบุใหม่เลยนะ อันนี้ก็คือสเปคเดิมจากโรงงานสะอาดสะอ้านแบบนี้แอร์มีให้ครบทุกแถวทุกที่นั่งทุกจุดครับผมเย็นฉ่ำกันทั่วหน้าแบบนี้เลย เกสตูมีมาให้ชิ้นเล็กครับผมแบบนี้เลยนะสเปคเดิมจากโรงงานเช่นเดียวกันนะครับผมถ้าพี่ๆชอบความเดิมและราคาเบาๆนะครับผมแนะนำเป็นคันนี้เลยแถมยังได้ทะเบียนสวยๆอีกด้วยนะคุ้มค่าแน่นอนนะครับผมดูตามซอกตามร่องบานสไลด์นะครับผมเป็นไงกันบ้าง นะหัวน็อตไม่มีขยับอย่างที่ผมบอกนะ รถเกรด A ต้องสภาพแบบนี้นะครับผม นะพี่ๆเช็คกันเองได้เลยนะครับผม นี่ครับ รอยต่อต่างๆซีลยางนะครับเม็ดอาร์คเนียนกริบทุกจุดนะครับบานสไลด์ไม่มีตกร่องเลยนะครับประมาณนี้นะโดยรวม โอเคครับเดี๋ยวผมไปสรุป ราคาให้ฟังคร่าวๆนี่ปิดทีเดียวสนิทเลยนะครับผม ร่องบานสไลด์แบบนี้ โอเคเดี๋ยวผมสรุปราคาให้ฟังกันคร่าวๆเลยแล้วกันนะครับผม รับประกันนะครับผมรถใช้งานได้ตามปกตินะวิ่งได้อีกยาวๆ วิ่งได้ถึง สี่ห้า แสนโลเลยนะครับผมนะเพราะส่วนใหญ่เขาก็เอาไว้วิ่งงานกันอยู่แล้วเกือบจะทะลุล้านกันอยู่แล้วนะครับผมนะรถตู้โฉมกันดั้มแบบนี้ สำหรับเจ้าตัว Toyota Commuter นะครับผม สามจุดศูนย์ D โฟร์ ดี โฉมกันดั้ม คันนี้ปี สองพันสิบเจ็ด ครับผม กับราคาสุดพิเศษเลยนะ เจ็ดแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทครับผมรถมือเดียวจากป้ายแดงแถมได้ป้ายทะเบียนสวยๆครับผมรถตู้ทำเงินต้องป้ายนี้เลยนะ มงคลครับผมเลขมงคลพี่ๆท่านใดสนใจจับจองเป็นเจ้าของโทรมาหาบูมได้เลยที่ ศูนย์ เก้า ศูนย์ สอง เก้า แปด เก้า แปด เก้า สาม ครับผมโปรขับฟรีเก้าสิบวันมีให้เหมือนกันนะสำหรับคันนี้เอารถไปวิ่งใช้งานก่อนไม่ต้องจ่ายค่างวดสามเดือนเต็มๆมาจ่ายที่ปีหน้าได้เลยครับผมนะ ปีหน้าค่อยมาจ่ายค่างวดจ่ายอยู่ประมาณ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทประมาณนี้ดอกเบี้ยไม่แพงนะครับผมตัวรถตู้เผลอๆถูกสุดแล้วนะครับในประเทศไทยเลยก็ว่าได้นะ อาจจะเวอร์ไปหน่อยลองเช็คดูได้ครับผมนะ ก็ถือว่าถูกกว่าป้ายแดงด้วยโอเคสำหรับวันนี้ขอตัวลาเพียงเท่านี้ครับผมฝากพี่ๆช่วยกันกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับบูมด้วยนะแล้วก็คอมเมนต์เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับผมผิดพลาดประการใดขออภัยด้วยนะครับผม ไว้เจอกันในคลิปหน้าสวัสดีครับ